Buy a home, take out your loans, pick your things, just like the Joneses, cul-de-sac, your Cadillac, act like you want it to get promoted. Suit and tie, your morning drive, pay the toll, 'cause you got trials, living large, you hit the bar, your faking smiles making you tired.
สวัสดีครับ อู๋ spin nine ครับ คุณผู้ชมครับ นี่คือ McLaren GT นะครับ ราคาเริ่มต้นของรถคันนี้เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดเก้า ล้านบาท ไม่รวมออปชันนะครับ หลังจากที่รวมออปชันไปมาแล้วเนี่ยรถคันนี้จบอยู่ที่ประมาณ สามสิบ กว่าล้านบาทนะครับ ต้องบอกว่าเงินจำนวนนี้เนี่ยสำหรับคนที่มีเงินพร้อมจ่ายสำหรับรถ หนึ่ง คันนะครับ สามสิบ กว่าล้านเนี่ยมีตัวเลือกในตลาดมากมายนะครับ เรียกว่าช้อปปิ้งได้เต็มที่นะครับ มี Supercar หลากหลายแบรนด์หลากหลายรุ่นนะครับ ให้เราเลือกที่จะเป็นเจ้าของรถ หนึ่ง คัน แต่จะบอกว่า McLaren GT เนี่ยเป็นรถเพียงไม่กี่รุ่นในจำนวนเงินเท่านี้นะครับที่มีความสามารถในการใช้งานแบบ practical อย่างแท้จริงนะครับ นั่นก็คือมันเป็นรถ daily use ครับ daily use ที่เราสามารถใช้งานได้ทุกวันเนี่ยต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง นั่นคือต้องเป็นรถที่ขับขี่ได้ง่ายนะครับ อันนี้อย่างแน่นอนนะครับ จอดง่ายถอยง่ายนะครับ ขับง่ายขึ้นลงรถได้ง่ายนะครับ และมี space มากพอนะครับที่เราสามารถขนของได้ด้วยนะครับ กรณีที่อยากจะขับไปต่างจังหวัดเนี่ยคันนี้มี boot space หรือว่าพื้นที่เก็บสัมภาระเนี่ยที่ใหญ่กว่า Toyota Camry ไม่ได้ฟังผิดนะครับ รถคันนี้แหละครับที่สามารถพกพาใส่ของต่างๆ ไปได้มากมายนะครับ ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ ที่สำคัญก็คือคนที่อยากจ่ายเงินจำนวนเท่านี้กับรถ หนึ่ง คันเนี่ยต้องอยากได้ ดี เอ็น เอ ของความเป็น Supercar ต้องอยากได้ความแรงความเท่ไปด้วยใช่ไหมครับ แบรนด์ McLaren เนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์ Formula วัน อย่างแท้จริงนะครับ นั่นก็คือรถทุกรุ่นของเขาเนี่ยมี ดี เอ็น เอ ของความเป็น Supercar อยู่ครับ เครื่องยนต์วางกลางนะครับ ตัวถังแบบคาร์บอนไฟเบอร์ monocoque แล้วก็ประตูแบบ dihedral เท่ๆแบบนี้นะครับ ได้มาอย่างครบถ้วนใน McLaren GT คันนี้ด้วย ที่สำคัญก็คือมันเป็นรถที่สวยมากนะครับ เราจะเห็นว่าเป็นรถที่เท่มาก แล้วก็เสริมสร้างภาพลักษณ์ให้กับคนที่เป็นเจ้าของได้เป็นอย่างดีเลยครับ คลิปนี้เรามาทำความรู้จักกับ McLaren GT คันนี้กันครับ เรามาเริ่มดูภายนอกของ McLaren GT จากด้านข้างหรือว่า Side Profile ของรถกันก่อนนะครับ นี่ก็เป็นส่วนที่สวยเซ็กซี่มาก ๆ ของรถคันนี้นะครับ ตอนที่ McLaren บอกว่าเขาจะทำรถ จี ที ออกมานะครับคำว่า จี ที ในมุมของแบรนด์อังกฤษเนี่ยก็คือจะเป็นรถที่เราสามารถขับข้ามเมืองข้ามจังหวัดข้ามรัฐได้นะครับ โดยที่คนนั่งสบายคนขับสบายนะครับแล้วก็สามารถที่จะขนของไปไหนมาไหนได้มากพอสมควรด้วยนะครับนั่นคือคอนเซปต์ของรถ จี ที นะครับแต่พอ McLaren บอกว่าเขาอยากทำรถ จี ที เนี่ยผู้คนทั่วโลกก็เริ่มคิดว่าเอาแล้ว เพราะว่าผู้ผลิตรถชื่อดังหลากหลายรายเนี่ยก็มีการฉีกออกไปจาก ดี เอ็น เอ ของตัวเองนะครับตัวเองเนี่ยเป็นแบรนด์รถแข่งอยู่ก็ไปทำรถ เอส ยู วี นะครับที่ serve utility ของผู้คนมากขึ้นนะครับเน้นยอดขายมากขึ้นนะครับทุกคนก็คิดว่า McLaren ต้องไปทิศทางนั้นอย่างแน่นอนนะครับแต่ปรากฏว่า ไม่ใช่แบบนั้นครับ McLaren เนี่ยมีความภาคภูมิใจมาก ๆ ที่ตัวเองเนี่ยเป็นบริษัทรถแข่งอย่างแท้จริงนะครับ รายการแข่งขันรถยนต์มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Formula วัน จะเป็น Le Mans นะครับ จะเป็น Can-Am จะเป็น Indy เนี่ย McLaren Racing เนี่ยไปอยู่ในนั้นทั้งหมดเลยนะครับทำให้ทีมของ McLaren เองเนี่ยมี know how มีเทคโนโลยีนะครับจากการแข่งขันรถยนต์หลากหลายรูปแบบนะครับจะเป็นรถแข่งล้อเปิดก็ได้ จะเป็นรถที่สามารถวิ่งได้ทางไกล หรือว่าจะเป็นรถเลอมังที่มีความเป็น endurance ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แบบนั้นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผสมผสานออกมาครับบอกว่ารถที่เขาจะต้องทำเนี่ยต้องมี ดี เอ็น เอ ของความเป็นรถแข่งนั่นก็คือจะต้องเป็นรถเครื่องยนต์วางกลางนะครับทุกรุ่นที่เขาขายเนี่ยวางกลางทั้งหมดก็คือตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะอยู่บริเวณด้านหลังเบาะคนขับนะครับแล้วก็จะเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างเตี้ยหน่อยนะครับส่งผลให้ Center of Gravity ของรถคันนี้เนี่ยอยู่ค่อนข้างต่ำครับการขับขี่ได้ dynamic ค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยนะครับแต่พอจะมาเป็นรถ จี ที ที่เครื่องยนต์วางกลางเนี่ยมันก็จะมากินพื้นที่เก็บสัมภาระใช่ไหมครับเขาก็เลยต้องขยายขนาดความยาวของตัวรถเนี่ยให้มากขึ้นกว่าเดิม แต่ว่าไม่ใช่อยู่ดีขยายนะครับ จะเห็นว่ามีการออกแบบทางด้าน Aerodynamic เนี่ยที่ตรงตามแบบฉบับของ McLaren ทุกประการนะครับ ทุกช่องทุกรูที่เราเห็นเนี่ยมีประโยชน์ทั้งหมดไม่มีช่องปลอมรูปลอมให้เห็นกับรถคันนี้ครับ ที่สำคัญก็คือ McLaren GT เนี่ยเป็นรถที่ออกแบบดีไซน์ด้านหน้าออกมาได้สวยงามโดดเด่นมากนะครับ ผมรู้สึกว่าอันนี้เป็นรถที่ให้feeling ของความหรูหรามากกว่าความแรงนะครับ แต่ว่าเราเห็นปุ๊บเนี่ยเรารู้ทันทีนะครับว่ารถคันนี้เป็นแบรนด์ McLaren นะครับ เพราะว่าเราจะเห็นว่าเส้นสายของไฟหน้าเนี่ยโดดเด่นมากนะครับ McLaren ใน generation ปัจจุบันเนี่ยจะมีเส้นสายไฟหน้าที่ล้อไปกับโลโก้ของ McLaren นั่นเองนะครับ space ด้านหน้าตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยเป็นฝากระโปรงที่เอาไว้เก็บสัมภาระ ซึ่งเก็บได้เยอะมากนะครับ เราสามารถกดเปิดได้จากโลโก้ฝากระโปรงนะครับที่อยู่บนรีโมทคอนโทรลนะครับ เราจะเห็นว่าจริงๆ ตรงนี้เนี่ยมันแบ่งออกเป็นกระโปรงหน้ากับกระโปรงท้ายนะครับ ก็เขาแบ่งโซนซ้ายขวาเลยนะครับ กดด้านซ้ายตรงนี้ ก็จะเป็นการเปิดฝากระโปรงหน้าขึ้นมาครับ อยากให้ทุกคนได้เห็นมากว่าเก็บของได้เยอะจริงๆนะครับ เฉพาะ space ด้านหน้าตรงนี้เก็บได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตรนะครับ ซึ่งสามารถเก็บกระเป๋าเดินทางใบใหญ่กว่า carry on เข้าไปได้แบบสบายๆนะครับ นี่ไม่ใช่ Supercar ปกติที่มีฝากระโปรงด้านหน้าเอาไว้เก็บแค่กระเป๋าคุณผู้หญิงใบเล็ก ๆ หรือว่ากระเป๋า carry on ก็ใส่ลงไปได้ยากนะครับ แต่เนี่ยทำมาเพื่อเก็บของแล้วก็ไปไหนมาไหนในรูปแบบที่ใช้งานจริงแบบ daily use ได้ครับ เรากลับมาดูด้านข้างของตัวรถกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เป็น McLaren รุ่นที่ใช้ขนาดล้ออลลอยใหญ่ที่สุดใน line-up ของ McLaren ปัจจุบันนะครับ คู่หน้า ยี่สิบ นิ้ว คู่หลัง ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ คันนี้เนี่ยเติมออปชันที่เป็นล้ออลลอยแบบ lightweight เอาไว้ด้วยนะครับ ทีนี้หลายคนเห็นว่า โอ้โห มันมีความเตี้ยอยู่บ้างเหมือนกันนะ แล้วก็space ก็เหลือไม่ค่อยเยอะเลยนะ มันจะลุยไปไหนมาไหนใช้งานในชีวิตประจำวันได้จริงหรือนะครับ มีออปชันที่เราสามารถที่จะกดนะครับให้คนขับเนี่ยกดปุ๊บก็จะทำการลิฟต์หรือว่าเป็นการยกนะครับให้บริเวณด้านหน้าตรงนี้เนี่ยมีความสูงที่มากขึ้นกว่าเดิม มีground clearance ที่มากกว่าเดิมนะครับ เวลาที่เราไปเจอคอสะพานชันๆนะครับ เวลาเข้าไปในลานจอดรถ หรือแม้กระทั่งผ่านลูกระนาดลูกใหญ่ๆเนี่ยก็หายกังวลได้ครับ ถัดมาครับเอกลักษณ์ของ McLaren ทุกรุ่นเนี่ยก็คือประตูแบบ dihedral หรือว่าถ้าเกิดเราเรียกกันง่ายๆ เข้าใจก็คือประตูปีกนกนั่นเองนะครับ คันนี้เนี่ย เปิดประตูขึ้นมาในลักษณะนี้นะครับ เท่มาก ข้อดีของประตูที่เปิดขึ้นแบบนี้เนี่ยนอกจากสง่างามเท่มากๆแล้วนะครับ เรายังขึ้นลงรถได้อย่างสะดวกมากๆด้วยนะครับ โดยที่ปกติแล้วถ้าเกิดเราจะได้space ในการขึ้นลงรถเยอะขนาดนี้เนี่ยเราจะต้องเปิดประตูออกมากว้างมากๆนะครับ นั่นก็คือรถ Supercar หลายรุ่นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้ช่องจอดที่มีพื้นที่ด้านข้างของตัวเองค่อนข้างเยอะนะครับ แต่พอเป็นประตู dihedral เนี่ยจริงๆมันกินพื้นที่เข้ามาแทบจะไม่ต่างจากประตูรถปกติทั่ว ๆ ไปนะครับ แต่ว่าเราขึ้นลงรถได้ง่ายมาก แถมมันยังเท่มากด้วยนะครับ คันนี้เนี่ยเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้งาน McLaren ด้วยนะครับ ก็คือประตูของเขาเนี่ยมี soft close ด้วยนะครับ เหมือนกับเป็นรถซีดานหรูในตลาดทั่ว ๆ ไปเลยครับ มาต่อที่ด้านท้ายนะครับ มันเป็นรถที่หล่อเนาะ เราจะเห็นว่าดีไซน์ด้านท้ายเนี่ยก็ยังมี ดี เอ็น เอ ของ McLaren อย่างครบถ้วนนะครับ คันนี้เนี่ยเขาก็อำนวยความสะดวกมากขึ้นนะครับ ด้วยการขยับตำแหน่งของท่อไอเสียเนี่ยลงไปอยู่เตี้ยเหมือนกับ position ของท่อไอเสียรถทั่ว ๆ ไปแล้วนะครับ ปกติ McLaren ในซีรีส์ของที่เป็น Super Series เนี่ยท่อไอเสียจะอยู่สูงหน่อยนะครับ เราจะรู้สึกว่ามันค่อนข้างน่ากลัวใช้งานได้ยากหน่อยนะครับ แต่คันนี้ด้วยความที่เป็น daily use นะครับ ก็ดีไซน์ออกมาให้มันใช้งานชีวิตประจำวันได้ง่ายมากขึ้นนะครับ เราจะเห็นว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยยังคงมีความเป็น McLaren มากๆนะครับ เราเห็นไฟท้ายตรงนี้ที่เป็นเส้นตรงนะครับเรียวๆอย่างนี้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยฝังไว้ทั้งไฟเบรกแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ในเส้นเดียวกันนะครับ ออกแบบมาได้เฉียบขาดมากครับ ในขณะที่ด้านบนทั้งหมดตรงนี้ที่เป็นพื้นที่ของฝากระโปรงหลังเนี่ยเป็นกระจกผืนใหญ่เลยนะครับที่เราสามารถมองเห็นความสวยงามของตัวรถด้านในได้นะครับจากภายนอกแบบนี้เลย รวมถึงมี Active Spoiler นะครับที่ฝังอยู่บริเวณฝากระโปรงท้าย ตรงนี้เป็นชิ้นเดียวกันด้วยนะครับไม่ได้ยื่นออกมาให้ความรู้สึกโหดๆแต่อย่างใดนะครับเพราะนี่เป็นความตั้งใจของเขาอยู่แล้วว่าต้องการให้รถคันนี้เนี่ยมีความ luxury ไปในตัวครับ ทีนี้มาดูไฮไลท์ของเขานะครับที่บอกว่าเป็นรถ จี ที นะครับสามารถขนของไปไหนมาไหนได้เนี่ยขนได้จริงหรือเปล่านะครับโหหลายคนเห็น shape แล้วไม่น่าจะไปได้นะครับมีสัมภาระเยอะกันประมาณนี้นะครับนี่ครับมีถุงกอล์ฟด้วยนะครับซึ่งเป็นเรื่องท้าทายมากนะครับสำหรับคนที่อยากจะเป็นเจ้าของรถ Supercar สักคันหนึ่งนะครับแต่ว่าชื่นชอบมีไลฟ์สไตล์ในการตีกอล์ฟด้วยเนี่ยมันไม่มีรถที่เราสามารถใส่ไปได้นะครับสุดท้ายก็ต้องไปใช้รถที่อาจจะแบบหน้าตาไม่ได้หล่อเหลามากนะครับคันนี้เนี่ยไปได้นะครับเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงท้ายให้ดูครับกดที่รีโมทบริเวณครึ่งด้านขวาตรงนี้ที่เป็นรูปฝากระโปรงท้ายนะครับ มันจะเปิดขึ้นด้วยไฟฟ้า นุ่มนวลนุ่มนวลแบบนี้นะครับเปิดขึ้นทั้งผืนเลยนะครับเราจะเห็นว่า space เก็บสัมภาระของเขาเนี่ยแม้ว่าจะมี shape ที่แตกต่างออกไปนะครับแต่ว่ามันก็มีความลึกอยู่พอสมควร แล้วก็มีความยาวนะครับยาวไปจนถึงบริเวณด้านหลังเบาะคนขับกับเบาะคนนั่งเลยนะครับเก็บของได้พอสมควร ถ้าเกิดเรานับ space ของการเก็บของเนี่ยพื้นที่ด้านหลังตรงนี้ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ ลิตร ไม่น้อยนะครับ สี่ร้อยยี่สิบ ลิตร บวกกับฝากระโปรงหน้าเมื่อกี้ที่พาดูไปแล้วอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตร รวมกันประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ลิตร นี่คือ space ที่เยอะกว่า Toyota Camry นะครับ หรือถ้าเกิดเปรียบเทียบเนี่ย ก็จะพอๆกับรถ เอส ยู วี ไซส์เล็กๆ เลย ก็คือพอๆกับ space ของ Honda เอช อาร์ วี อะไรประมาณนั้นเลยนะครับ แต่ว่ามาอยู่ในรถที่มีความหล่อเหลาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาขนของดูนะครับว่าใส่เข้าไปได้จริงหรือเปล่า นี่เป็นกระเป๋าเดินทางในไซส์แบบ carry on นะครับ ก็จะมี space ให้เราสามารถ ใส่ได้บริเวณนี้นะครับ จริงๆแล้วยังเหลืออีกนะครับ ใส่ใบใหญ่กว่านี้ก็ยังได้ครับ ทีนี้มาดูอันที่ท้าทายสุดนะครับ ก็คือถุงกอล์ฟนั่นเอง ใส่แล้วยังเหลือ ทีนี้หลายคนกังวลว่า เฮ้ย ตรงนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่ของห้องเครื่องยนต์ไม่ใช่หรอ นี่เป็นเครื่องยนต์ขนาดไม่เล็กนะครับ สี่จุดศูนย์ ลิตร twin turbo วี แปด นะครับ ให้พละกำลัง หกร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับ มันจะต้องร้อนมากๆนะครับ ของที่เราเอามาวาง ของที่เราช้อปปิ้งจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ของสดต่างๆที่เอามาวางนี้เนี่ย มันน่าจะเสียก่อนที่เราจะถึงบ้านนะ ถ้าเกิดรถแรงขนาดนี้นะครับ McLaren บอกว่าเขาคิดมาแล้วนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ออกแบบให้เก็บของได้อย่างเดียว แต่ว่ามันต้องใช้งานจริงได้ด้วยนะครับ เขาใช้วัสดุตรงนี้ที่เป็นวัสดุพิเศษนะครับ แม้กระทั่งขับขี่มาด้วยพละกำลังที่รุนแรงนะครับ ใส่เต็มมาเต็มที่ยังไงก็ตามนะครับ วัสดุที่เขาใช้กั้นนะครับบริเวณห้องเก็บสัมภาระนี้กับเครื่องยนต์เนี่ยเป็นวัสดุระดับอวกาศยาน ไม่ใช่อากาศยานธรรมดานะครับ แต่ว่าเป็นวัสดุเดียวกันนะครับกับที่เขาใช้บน Spaceship นั่นเองนะครับทำให้ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะกันความร้อนได้แบบสนิทเลยนะครับ นั่นก็คือความร้อนจากเครื่องยนต์เนี่ยจะไม่มารบกวนหรือว่าไม่มาทำให้ของที่เราวางอยู่ตรงนี้เนี่ยเสียหายอย่างแน่นอนครับ พอเปิดขึ้นมาเราจะเห็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นส่วนของตัวถังคาร์บอนไฟเบอร์ของเขานะครับเป็นลวดลายที่สวยงามมากนะครับแล้วก็โชว์ให้เห็นว่านี่เป็นรถที่มีน้ำหนักเบามากตาม ดี เอ็น เอ ของ McLaren นั่นเองครับและแน่นอนนะครับว่าเป็นรถที่ให้ความ comfort แบบนี้เนี่ยก็ไม่ต้องใช้แรงนะครับในการที่จะปิดฝากระโปรงลงมาเพราะว่าปิดด้วยระบบไฟฟ้าครับ เรามาต่อกันที่ห้องโดยสารภายในนะครับของ McLaren GT ครับ การขึ้นลงด้วยประตูปีกนกหรือว่าประตู dihedral เนี่ยต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เท่มากนะครับ สะกดทุกสายตาในขณะที่เรากำลังขึ้นลงรถได้อย่างแน่นอน ที่สำคัญก็คือมันขึ้นลงได้ง่ายนะครับ นี่เป็นรถที่มีบริเวณกาบบันไดไม่ได้หนามากเหมือนกับรถ Supercar อื่นๆนะครับ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงจะใส่เดรสหน่อยนะครับ หรือว่าจะใส่รองเท้าส้นสูงแบบคุณผู้หญิงเนี่ยก็สามารถที่จะขึ้นลงรถคันนี้ได้อย่างง่ายดายเพราะบริเวณกาบบันไดตรงนี้แทบจะเสมอนะครับกับเบาะที่นั่งเลยนะครับ วิธีการขึ้นลงของเขาเนี่ยก็จะสง่างามด้วยเพราะว่าเขาสามารถที่จะเหวี่ยงขาออกไปเหมือนกับเป็นท่านั่งอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็ออกจากรถได้อย่างง่ายดายสง่างามครับไม่ต้องแบบว่ามาเก้ๆกังๆในการขึ้นลง Supercar แต่อย่างใดนะครับห้องโดยสารของเขาเนี่ยยังให้ look and feel นะครับเหมือนกับรถแข่งในสไตล์ของ McLaren อยู่ แต่ว่าให้ความสบายมากกว่า McLaren Super Series นะครับที่เป็นรุ่นต่างๆ ที่เน้นออกมาในเรื่องของการขับขี่ในสนามแข่งอย่างชัดเจนครับอย่างเช่นผมขอสตาร์ทรถก่อนนะครับปึ๊บ เสียงเครื่องยนต์ไม่ธรรมดานะครับแม้ว่าจะออกแบบมาให้เป็น daily use ก็ตามนะครับเรื่อง ดี เอ็น เอ ของเสียงเครื่องยนต์เนี่ยไม่เป็นสองรองใครครับอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้สังเกตนะครับก็คือวัสดุภายในที่เขาใช้ใน interior ของ McLaren GT เนี่ยเขาใช้วัสดุหนังเกือบทั้งหมดเลยเรียกว่าเรานั่งอยู่ตรงนี้มีหนังล้อมเรา เต็มตัวไปหมดนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาด้านบนด้านล่างตรงนี้เนี่ยหุ้มด้วยหนังเกือบทั้งหมดเลยนะครับ แตกต่างจาก McLaren Super Series นะครับที่ส่วนมากจะใช้คาร์บอนไฟเบอร์กับ Alcantara เป็นหลักนะครับพอเขาใช้หนังแบบนี้เนี่ยมันให้ความรู้สึกที่ Luxury มากขึ้นนะครับรวมถึงให้ความสบายในการโดยสารมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับมีออปชันให้เจ้าของ McLaren เนี่ยเลือก config มากมายนะครับผมคิดว่าคันนี้ config สีมาได้ค่อนข้างลงตัวมาก แล้วก็ให้ความรู้สึกหรูหราอย่างมากนะครับแต่ถึงแม้ว่าจะมีการใช้วัสดุหนังเยอะแบบนี้นะครับแต่ McLaren เนี่ยเน้นผู้ขับขี่อยู่แล้วนะครับเพราะว่านี่เป็นรถที่เจ้าของรถขับเองแทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพวงมาลัยที่ใช้เนี่ยยังเป็นพวงมาลัยสไตล์รถแข่ง McLaren อยู่นะครับนั่นก็คือ McLaren เนี่ยไม่ได้เชื่อในสไตล์ของพวงมาลัย multifunction นะครับแต่เขาเชื่อว่าพวงมาลัยเนี่ยมีไว้ steer อย่างแท้จริง นั่นก็คือมีไว้ควบคุมทิศทางของรถยนต์คันนี้เท่านั้นนะครับจึงไม่มีปุ่มให้เราเห็นอยู่บนพวงมาลัยเยอะแยะมากมายนะครับเหมือนที่หลายค่ายทำนี่เป็นความเชื่อของ McLaren นะครับในขณะที่เขาผลักปุ่มในการควบคุมสิ่งต่างๆเนี่ยไปอยู่ที่บริเวณก้านด้านหลังพวงมาลัยในตำแหน่งนี้นะครับซึ่งใช้ความคุ้นเคยไม่ได้เยอะมากนะครับแป๊บเดียวเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้งานได้อย่างคล่องตัวแล้ว แต่อย่างน้อยๆเนี่ยเรารับรู้ได้เลยว่าจะไม่มีปุ่มบนพวงมาลัยตรงนี้มานะครับในขณะที่เรากำลังขับขี่แม้ว่าอยู่ในสนามแข่งก็ตามที่อุ้งมือของเราอาจจะไปลั่นโดนปุ่มอะไรบางอย่างโดยที่เราไม่ตั้งใจนั่นเองครับ McLaren GT เนี่ยถือว่าเป็น McLaren ในยุคใหม่แล้วนะครับมีการใช้หน้าจอมาให้ข้อมูลกับผู้ขับขี่ได้อย่างครบถ้วนนะครับรวมถึงเป็น interface ที่รวดเร็วทันใจด้วยนะครับเราจะเห็นว่ามีหน้าจอที่เป็นแนวตั้งแบบนี้อยู่กึ่งกลางนะครับให้ความรู้สึกคล้ายกับการที่เราใช้สมาร์ทโฟนขนาดยักษ์นั่นเองนะครับควบคุมสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในรถยนต์คันนี้ได้อย่างครบถ้วนนะครับปุ่มตรงกลางตรงนี้ทำหน้าที่แทนเป็นปุ่ม Home นะครับอยู่ในเมนูใดก็ตามเนี่ยกดปุ๊บก็จะกลับมาที่หน้า Home อีกครั้งหนึ่งแทบจะไม่ต้องเรียนรู้อะไรใหม่นะครับถ้าเกิดเราใช้สมาร์ทโฟนเป็นอยู่แล้วเนี่ยเชื่อมต่อแล้วก็ใช้งานเมนูต่างๆ ได้อย่างคล่องในเวลาแป๊บเดียวเท่านั้นเองครับในขณะที่ส่วนควบคุมการขับขี่เนี่ยจะมาอยู่ที่บริเวณคอนโซลตรงกลางนี้นะครับแบ่งออกเป็นเพียงแค่ไม่กี่ปุ่มเท่านั้นเองนะครับและส่วนไหนที่มีโหมดให้เลือกได้เนี่ยก็จะเลือกให้เป็นปุ่มหมุนนะครับให้เราเข้าใจได้อย่างง่ายดายเพียงระยะเวลาอันสั้นเช่นเดียวกันครับแต่ว่าสิ่งที่ McLaren แตกต่างจาก Supercar อื่นๆ ก็คือเขาบอกว่ารถคันนี้พร้อมที่จะเป็น daily use ได้โดยที่แทบจะไม่ต้องติ๊กออปชันอะไรเพิ่มเติมนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ Supercar หลายรุ่นไม่มีนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่น cup holder หรือว่าช่องวางแก้วเนี่ยมีมาให้เลยโดยที่เราไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มนะครับ มีตรงนี้ หนึ่ง แล้วก็ตรงข้างหน้านี้อีก สอง นะครับ หรือแม้กระทั่งคนที่นั่งโดยสารไปกับเราเนี่ยเขาก็อยากจะอำนวยความสะดวกให้อย่างเต็มที่นะครับ ไม่ได้รู้สึกอึดอัดว่าโหไปกับ Supercar ไอ้นั่นก็ไม่สะดวกสบายแอร์ก็ไม่เย็นหรือว่าจะแต่งหน้าสักหน่อยก็ไม่มีกระจกให้ คันนี้มีมาให้นะครับ นอกจาก visor บังแดดตรงนี้แล้วที่เหมือนจะไม่มีกระจกเนี่ยเขายังมีแผ่นนี้อีกแผ่นหนึ่งที่ตบลงมาเป็นกระจกสำหรับให้คุณผู้หญิงแต่งหน้าได้ หรือแม้กระทั่งฝั่งคนขับก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวกระจกเนี่ยมีมาให้ทั้ง สองฝั่งเลย ก็คือใส่ใจในการโดยสารของลูกค้า McLaren อย่างแท้จริงนะครับ ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยมีไฟ Ambient Light ด้วยนะครับ ตอนกลางคืนเนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้ แล้วก็มี Glove Box ให้นะครับ ซึ่งไม่ใช่ Supercar ทุกรุ่นจะมีครับ อีกหนึ่งความสบายนะครับก็คือความสุนทรีในขณะที่เรากำลังโดยสารนั่นเองนะครับ ชุดเครื่องเสียงที่ติดมากับ McLaren GT คันนี้เนี่ยเป็นของ Bowers and Wilkins นะครับ บี แอนด์ ดับเบิลยู นั่นเองนะครับ เป็นเครื่องเสียงระดับ High End เลยนะครับ ซึ่งผมบอกได้เลยว่าในขณะที่เราเดินทางไกลแล้วก็ต้องการฟังเพลงสักหน่อยเนี่ยนี่เป็นเครื่องเสียงคุณภาพเยี่ยมตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ในรถยนต์หนึ่งคันที่เราจะสามารถหาได้เลยนะครับ แต่ในขณะที่เราไม่ได้ฟังเพลงก็สามารถ enjoy กับเสียงเครื่อง วี แปด สี่จุดศูนย์ ลิตรของคันนี้ได้เช่นเดียวกันครับ ขึ้นมานั่งขนาดนี้แล้วเนี่ยก็ต้องออกไปขับขี่กันด้วยนะครับว่าที่เราพูดกันมาตลอดตั้งแต่ต้นเลยว่าคันนี้เนี่ยขับขี่จริงในชีวิตประจำวันได้จริง ขับขี่ไกลได้สบายไม่เหนื่อยเนี่ยเป็นจริงแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราออกไปขับ McLaren GT คันนี้กันครับ เราโดดขึ้นมาขับ McLaren GT นะครับต้องบอกว่าความรู้สึกแรกเลยที่รถคันนี้ให้กับผมกลับมาเนี่ยสร้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับ เราเห็นจากรูปลักษณ์ภายนอกที่มีความสปอร์ตมากๆนะครับ เราเห็นจากแบรนด์ McLaren นะครับที่มีตำนานในการทำรถแข่งมามากมายนะครับ จริง ๆ แล้วถ้าเกิดคาดหวังไว้ล่วงหน้าเนี่ยเราคิดว่ารถคันนี้ต้องขับไม่สบายแน่เลย ต้องเป็นรถที่แบบกระโชกโฮกฮากช่วงล่างแข็งแบบกระด้างแน่ๆนะครับ แต่พอขึ้นมาขับ McLaren GT เนี่ยเชื่อละคือเข้าใจละว่า McLaren เนี่ยตั้งใจทำให้รถคันนี้เป็น daily use มากๆ มากกว่าที่เคยมีมาทั้งหมดเลยนะครับ ให้ความสบายกับเราครับ อย่างแรกเลยที่ต้องพูดถึงเนี่ยก็คือมันมีโหมด Comfort ให้เราเลือกใช้นะครับ ปกติเราจะไม่ค่อยเห็นชื่อ Comfort อยู่ในรถ Supercar สักเท่าไหร่นะครับ แต่รถคันนี้เนี่ยมีโหมด Comfort ให้เราเลือกครับ ในโหมดนี้เนี่ยก็จะปรับช่วงล่างนะครับให้มีความนุ่มนวลมากขึ้นครับ รวมถึงรอบเครื่องยนต์ที่เขาใช้เนี่ยก็จะเป็นรอบเครื่องยนต์ในย่านต่ำลงกว่าเดิมด้วยนะครับ ก็คือจะมีการเปลี่ยนเกียร์อย่างรวดเร็วนะครับ ขึ้นไปถึงเกียร์สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ซึ่งคันนี้ใช้เกียร์ Dual Clutch เจ็ด Speed นะครับ ตอนนี้ผมทำความเร็วอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยอยู่ที่เกียร์ เจ็ด เรียบร้อยละ ก็คือพออยู่ในโหมดเนี่ยเขาจะพยายาม shift เกียร์ขึ้นไปนะครับ ให้เราอยู่ในรอบเครื่องยนต์ที่ต่ำอยู่ตลอดเวลา ให้ความรู้สึกว่าเออขับขี่สบาย รวมถึงไม่ได้มีเสียงดังออกมารบกวนมากมายนักนะครับ Driving Comfort เนี่ยถือว่าทำได้ดีพอสมควรเลยนะครับ ท่านั่งของเขานะครับ Driving Position เบาะหนังของเขานะครับ รวมถึงท่าจับพวงมาลัยท่านั่งของเราเนี่ยให้ความรู้สึกสบายนะครับ แม้ว่าเราจะขับขี่ระยะทางไกลพอสมควรก็ตาม ตอนนี้ผมกำลังขับไปที่โรงเรียนการบินของผมนะครับ ที่สนามบิน บี เอ ซี คลอง สิบห้า ครับ ซึ่งก็จะมีระยะทางพอสมควรเลยนะครับ จากตรงนี้อีกประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรครับ ผมขับมาแล้วประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรเนี่ยไม่ได้รู้สึกเมื่อยล้าเหมือนกับที่เราจะขับ Supercar แล้วก็ช่วงล่างแข็งกระด้างนะครับ สะเทือนขึ้นมาทุกอย่างไม่ได้เกิดขึ้นกับรถคันนี้ในโหมด Comfort ครับ ผมบอกได้เลยว่าคนที่จะถูกใจรถคันนี้มากๆนะครับ ก็คือผู้บริหารที่ เวลาส่วนมากของเขาเนี่ยจะอยู่เบาะหลังนะครับของอาจจะเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู Series เจ็ด อาจจะเป็น Mercedes S-Class หรือว่า Mercedes Maybach นะครับหรือแม้กระทั่งเบาะหลังของ Rolls-Royce ก็ตามนะครับนี่คือรถที่ให้ความสบายแต่ว่าให้มาดที่เท่มาก ไม่ได้ให้ความรู้สึกว่าเราจะต้องขับขี่ Supercar ที่มีความ show off มากๆนะครับอย่างที่หลายคนน่าจะคุ้นกันอยู่แล้ว แต่ว่า Look and Feel ของ McLaren GT เนี่ยมันให้มาในแบบ humble นะครับก็คือดูจากภายนอกเนี่ยมันไม่ได้show off ความเป็น Supercar ไม่ได้มีเสียงท่อดังลั่นสนั่นหวั่นไหวขนาดนั้น อันนี้คือโหมด comfort ก่อนนะครับ แต่สำหรับคนที่ชอบการขับรถชอบการขับขี่ชอบความเร็วอยู่แล้วนะครับแบรนด์ McLaren เนี่ยไม่ทำให้เราผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ และที่ผมบอกว่าแบรนด์ McLaren เนี่ยไม่ทำให้เราผิดหวังเนี่ยมี element หลากหลายอย่างนะครับ อย่างแรกเนี่ยผมพูดถึงไปแล้วตั้งแต่ตอนที่พาชมข้างนอกรถนะครับ ก็คือนี่คือรถเครื่องยนต์วางกลางนะครับ ดังนั้นมันให้feeling ของความเป็น Supercar อย่างครบถ้วนนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยอยู่ด้านหลังของเราตรงนี้นี่เองนะครับ ทีนี้เนี่ยประโยชน์ที่มันมาจากเครื่องยนต์วางกลางก็คือจุดศูนย์ถ่วงของน้ำหนักเนี่ยมันจะอยู่ต่ำมากเลยนะครับ Center of Gravity ของรถคันนี้เนี่ยอยู่ต่ำในระดับรถแข่งเลยทีเดียวครับ นั่นก็คือเวลาที่เราใช้ความเร็วที่อยู่ในโค้งเนี่ยคันนี้ให้ความรู้สึกที่มั่นใจกับเรามากๆนะครับ นี่แค่อยู่ในโหมด comfort ธรรมดานะครับ คันนี้นะครับสามารถปรับเข้าสู่โหมดสปอร์ตได้อย่างง่ายดายนะครับ จากการที่เราหมุนปรับโหมดที่อยู่ตรงกลางคอนโซลตรงนี้นะครับ หมุนปรับปุ๊บเนี่ยเสียงเครื่องยนต์จะบอกเราทันทีว่าตอนนี้เราเข้าสู่โหมดสปอร์ตแล้วแบบนี้ครับ มันจะมีการปรับให้เกียร์เนี่ยต่ำลงแล้วก็ใช้รอบเครื่องยนต์ที่สูงขึ้นนะครับกว่าในโหมด comfort ครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าการตอบสนองต่อคันเร่งเนี่ยก็จะไวเท้ามากขึ้น แต่เขายังคงความขับง่ายอยู่ครับ element อย่างหนึ่งนะครับที่ช่วยในเรื่องของการขับขี่สนุกสนานใน McLaren GT เนี่ยถึงแม้ว่านี่เป็นรถในยุคใหม่นะครับที่ถ้าเกิดเราไปดูรถสปอร์ตรุ่นใหม่ๆ Supercar รุ่นใหม่ๆในตลาดทั้งหมดเนี่ยตอนนี้พวงมาลัยเนี่ยเขาจะเปลี่ยนไปใช้พวงมาลัยอิเล็กทรอนิกส์กันหมดละ นั่นก็คือมีการทดแรงพวงมาลัยด้วยระบบไฟฟ้านะครับ เราจะรู้สึกว่าพวงมาลัยมันอาจจะเบาจนผิดธรรมชาตินะครับ แต่ว่า McLaren GT เนี่ยเป็นรถที่ยังใช้ไฮดรอลิก power steering อยู่นะครับ นั่นก็คือพวงมาลัย power ของเขาเนี่ยเป็นระบบไฮดรอลิกที่เป็นธรรมชาติมากๆนะครับ น้ำหนักพวงมาลัยคันนี้เนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมมากที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาดรถยนต์ปัจจุบันตอนนี้เลยนะครับ ผมคิดว่ามันให้ความ firm ให้ความมั่นใจในขณะที่เราขับขี่ได้ รวมถึงพอมันหมุนด้วยน้ำหนักที่เป็นธรรมชาติเนี่ยมันยังให้ความปลอดภัยกับเรามากขึ้นด้วยครับ ยิ่งได้ใช้เวลากับมันนะครับ ยิ่งได้ขับมาไกลเท่าไหร่เนี่ยยิ่งยืนยันได้นะครับว่านี่เป็นรถพละกำลังสูงที่ขับได้ง่ายมากที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาดนะครับ McLaren เนี่ยวาง position ของ McLaren GT มาได้ยอดเยี่ยมมากนะครับ นั่นก็คือน่าจะเป็นคนละกลุ่มกันกับเจ้าของ McLaren Super Series ที่มีอยู่ในตลาดปัจจุบันนะครับพอมาเป็น GT เนี่ยมีการปรับให้ขับขี่ได้สบายมากขึ้น นุ่มนวลมากขึ้นนะครับ แต่ว่าเรื่องของพละกำลังเรื่องของ character ในความเป็น Supercar เนี่ยยังอยู่อย่างครบถ้วนนะครับ ผมยืนยันได้ว่านี่ไม่ใช่แค่รถที่สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้ในทุกวัน แต่ว่าจะเป็นรถที่คุณจะอยากใช้ในทุกๆวันด้วย นั่นก็คือมันเป็นรถที่มีความครบถ้วนมากๆในคันเดียวกันนะครับ ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าแบรนด์ McLaren เนี่ยจะทำรถแบบนี้ออกมาได้ครับ เรามาดูความแรงนะครับของ McLaren GT คันนี้กันนะครับ คันนี้เนี่ยเคลมศูนย์ถึงร้อยเอาไว้ที่ สามจุดหนึ่ง วินาทีแรงมากเลยนะครับ ถึงแม้ว่าตัวรถเองเนี่ย utility การใช้สอยเนี่ยไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ใช้ในรูปแบบนี้อยู่ตลอดเวลาก็ตาม แต่ว่าแน่นอนนะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นแบรนด์ McLaren เนี่ยต้องทำได้อย่างแรงมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามา launch control กันนะครับ ออกตัวอย่างแรงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยครับ พร้อมนะครับ ข้อมูลจาก Racebox ของเรานะครับ เป็นไปได้ค่อนข้างแม่นยำเลยนะครับ ตามที่ McLaren เคลมไว้นะครับศูนย์ถึงร้อย ใน สามจุดหนึ่งห้า วินาทีนะครับ และ ศูนย์ถึงสองร้อย ไม่ถึง สิบ วินะครับ เก้าจุดหกสอง วินาทีครับ กับ McLaren GT คันนี้ ต้องไม่ลืมว่ารถคันนี้ใส่ถุงกอล์ฟได้นะครับ สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างครบถ้วนนะครับ ฟังก์ชันจัดเต็มมากๆนะครับ แต่ว่าไม่ละทิ้งความแรงครับ คุณผู้ชมครับ อันนี้ก็คือ McLaren GT นะครับ ไม่คิดไม่ฝันครับว่าวันหนึ่งแบรนด์ Supercar อย่าง McLaren เนี่ยจะมาทำรถที่มี utility ใช้สอยที่เราสามารถพูดได้เต็มปากว่ามันเป็นรถ daily use ให้เราสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้ทุกวัน และไม่ใช่แค่ใช้ได้ทุกวันครับ อย่างที่ผมบอกว่าเราจะเป็นคนที่อยากใช้มันทุกวันด้วยตัวเองด้วย ถ้าเกิดเราได้ครอบครองมันนะครับ McLaren GT เนี่ยผมคิดว่าคนที่มองหารถยนต์ที่มีสไตล์มากขึ้นนะครับ มีงบประมาณมากพอตัวเองเนี่ยมีเงินในกระเป๋าเริ่มใหญ่ขึ้นนะครับ อยากจะครอบครองรถที่รู้สึกว่ามันไม่เหมือนใคร แถมมันยังใช้งานได้จริงด้วย ตัวแบรนด์เองมี story ให้พูดถึงด้วย มันน่าจะเป็นรถยี่ห้อหนึ่งนะครับที่เราเนี่ยภาคภูมิใจแล้วก็พูดได้เต็มปากนะครับว่าทำไมในเงินจำนวนเท่ากันเราถึงเลือก McLaren นั่นเองครับ McLaren Bangkok นะครับเปิดราคาของ McLaren GT คันนี้เริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดเก้า ล้านบาทนะครับไม่รวมออปชั่นครับรวมออปชั่นต่างๆ นานานะครับที่ใส่ไปเสริมความหล่อเนี่ยน่าจะจบเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ล้านนะครับสำหรับ McLaren GT ตัวนี้ ผมแนะนำอย่างยิ่งนะครับว่าใครที่เริ่มมีกำลังทรัพย์มากพอที่จะครอบครองรถในระดับนี้เนี่ยให้ดูจากศูนย์บริการอย่างเป็นทางการนะครับผู้นำเข้าอย่างเป็นทางการอย่าง McLaren Bangkok เนี่ยก็ work โดยตรงนะครับกับทาง McLaren ที่ประเทศอังกฤษครับทำไมครับเพราะว่านี่ไม่ใช่รถที่มีราคาถูกสักเท่าไหร่นะครับรวมถึงมันก็มีเทคโนโลยีนะครับที่ซับซ้อนมากพอสมควรแล้วนะครับวันหนึ่งนะครับเมื่อทาง Headquarter ที่ McLaren เนี่ยปล่อยซอฟต์แวร์ที่จะอัปเดตอะไรบางอย่างออกมา Recall อะไหล่บางชิ้นมานะครับหรือเรียกให้ user เนี่ยกลับมาเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะครับเราก็สามารถที่จะได้รับการบริการในเลเวลเดียวกันกับลูกค้า McLaren ทั่วโลกนั่นเองนะครับนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงแนะนำอย่างยิ่งว่าใครที่มองหารถในเกรดนี้เนี่ยควรจะต้องซื้อกับศูนย์บริการอย่างเป็นทางการเท่านั้นนั่นเองนะครับทาง McLaren Bangkok เนี่ยให้การรับประกันกับ McLaren GT อยู่ที่ สาม ปีไม่จำกัดระยะทาง และเจ้าของรถสามารถเลือกซื้อได้ขยายระยะเวลาเป็นยาวนานถึง สิบ ปีครับคุณผู้ชมที่สนใจสามารถชมรถคันจริงนะครับรวมถึงขอทดลองขับได้ที่โชว์รูม McLaren Bangkok ครับผมอุ spin9 ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ